พอขบวนแห่เทียน ได้เข้าสู่ วัด ในการ สืบสานวัฒนธรรมประเพณี สร้างความงามความดี รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม สืบทอดไว้ให้ลูกหลาน เพื่อเจริญกุศล ในทางด้านของการได้ ดึงเอาวัฒนธรรมประเพณีเป็นตัวหล่อหลอม ชุมชนและวัฒนธรรม เชื่อมสัมพันธ์เชื่อมโยง ระหว่างวัดกับชุมชน หลังจากที่ได้เข้าสู่วัด กลับถึงหน้ากุฏิ ทางด้านของเทโว หรือว่าฝนก็ร่วมอนุโมทนา ส่งท้ายพอดิบพอดีเลย ก็เป็นสิ่งที่น่า อนุโมทนาในความสมัครสมานสามัคคี ของคนในชุมชน สร้างคุณงามความดี เพื่อรักษาสืบทอดประเพณีเอาไว้ ไม่ได้ กระเลิกจนเกินไป ไม่ได้มุ่งเป้าไปสู่ความ สนุกสนาน แบบยุคสมัยใหม่ ที่ไป เต้นแหลงเต้นกา แต่ว่านำกิริยาน้อมไปในกุศล น้อมไปเพื่อเป็นการบูชา ก็เกิดบุญเกิดกุศลเช่นเดียวกัน อย่างในครั้งพุทธกาล หรือหลังจากพุทธเจ้าปรินิพพาน นะ ก็มีการได้ บูชาในลักษณะของ ศิลปะบูชา นะ ก็มี หรือว่าการละเล่นบูชา นะ ก็มีนะ เล่นเพื่อเป็นการบูชา ไม่ได้เล่นไปเพื่อที่จะให้เกิดทางด้านของ ความบันเทิงรื่นเริงเพียงอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นหนึ่งในการบูชา เรียกว่าเป็นการบูชาคุณบูชาธรรม น้อมกิริยาไปเพื่อการได้เกิดกุศล ดึงคนเข้าสู่เรื่องของ ทาน เรื่องของธรรม เรื่องของการที่จะได้ต่อเติมเสริมบุญ